สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นบทที่ 18 ของซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี ในสดุดีบทที่ 18 นี้ก็เป็นบทเพลงที่ดาวิดร้องขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ก็ได้ช่วยกู้เขาออกจากศัตรู ก็อาจจะเป็นตอนที่กษัตริย์ซาอูลไล่ฆ่าเขาในถิ่นทุรกันดาร และพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานโดยปกป้องคุ้มครองและนำทางเขาหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับบทนี้ก็ค่อนข้างจะยาวมากนะครับ แล้วก็มีเนื้อหาคล้ายๆกับหนังสือ2ซามูเอลบทที่ 22 เป๊ะเลยนะครับ คงจะก๊อปปี้มาใส่ในหนังสือสดุดีบทนี้นะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ ในข้อ 1-3 ดาวิดก็เริ่มต้นด้วยการแสดงความรักต่อพระเจ้า คือเขากล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ นี่ก็เป็นแบบอย่างที่คริสเตียนเราควรจะทำตามนะครับ เมื่อเราตื่นเช้าวันใหม่ขึ้นมา คำพูดแรกเราควรจะพูดว่าพระเจ้าที่รักลูกรักพระองค์ครับ การพูดแบบนี้ก็จะดึงให้จิตวิญญาณของคุณเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์ทันทีนะครับ ก่อนที่คุณจะลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆ มันก็คล้ายๆกับ เช้ามาคุณก็มาบอกรักพ่อแม่ไงล่ะครับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์สนิทสนมกัน ขอหนุนใจให้พูดบอกรักพระเจ้าบ่อยๆนะครับ เหมือนลูกบอกรักพ่อแม่ แล้วมันก็จะมีส่วนช่วยให้คุณจะไม่กลายเป็นคริสเตียนเคร่งศาสนา หรือเป็นคริสเตียนเนื้อหนังนะครับ จากนั้นดาวิดก็สาธยายถึงพระเจ้าว่า พระองค์เป็นศิลา เป็นป้อมปราการ และเป็นผู้ช่วยกู้ ตรงนี้คริสเตียนเราก็ควรจะเลียนแบบนะครับ บอกรักพระเจ้าเสร็จก็ให้สรรเสริญพระองค์ว่าพระองค์เป็นศิลาเป็นป้อมปราการ ซึ่งมันจะสร้างความรู้สึกให้คุณมั่นคงปลอดภัยเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์นะครับ ในข้อ 4 ถึงข้อ 6 จากนั้นดาวิดก็บรรยายถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเขาก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานของเขา ตรงนี้ก็เป็นแบบอย่างในการนึกถึงความช่วยเหลือของพระเจ้าในอดีตหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ คริสเตียนเราก็ควรจะเลียนแบบดาวิดคือบอกรักพระเจ้าเสร็จ ก็ให้สรรเสริญ สรรเสริญเสร็จก็ให้นึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาแล้วพระเจ้าช่วยกู้ให้คนออกจากปัญหามาได้หลายๆครั้ง ก็นำมาขอบพระคุณนะครับ ผมเองก็มีสมุดจดบันทึกการขอบพระคุณ คือก่อนที่จะเฝ้าเดี่ยวในตอนเช้า ผมก็จะ นั่งนึกว่าเมื่อวานนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง แล้วผมก็เอามาจดบันทึกในสมุดขอบพระคุณนะครับ อย่างน้อยวันละ10เรื่อง ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันแล้ว คุณก็จะสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ และคุณก็จะไม่หลงลืมว่าความรักความเมตตาของพระองค์ นั้นมีมากมายและได้ช่วยให้คนก้าวผ่านอุปสรรคปัญหามาถึงจุดนี้ได้ แม้ว่าก้าวต่อไปอาจจะมีปัญหาใหญ่โตรออยู่ คุณก็ไม่หวั่นไหวเพราะอะไรครับ ก็เพราะคุณมั่นใจว่าพระองค์ก็จะทรงช่วยคุณอีก เหมือนหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาไงล่ะครับ สรุปคือการบอกรักพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์ ถ้าคุณทำเป็นประจำทุกวัน มันจะเป็นการตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณเกิดความเชื่อวางใจพระเจ้าอย่างหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะนำมาซึ่งการอัศจรรย์ผ่าทางตัน ด้วยพลังไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า และด้วยพระคุณความรักความเมตตาที่พระองค์มีต่อคุณ ความสัมพันธ์ที่สนิทสนม เป็นกุญแจสำคัญนะครับ ที่จะทำให้คุณเต็มเปี่ยมด้วยการอัศจรรย์ในชีวิต ความสัมพันธ์ที่สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้า มันก็จะทำให้คุณมีสันติสุขมากนะครับ คุณจะไม่หวั่นไหวหวาดกลัววิตกกังวลเคร่งเครียดกับอะไรในชีวิตประจำวันเลยครับ ในข้อ 7 ถึง 15 ดาวิดก็สาธยายถึงพลังอำนาจยิ่งใหญ่ของพระเจ้า โดยเขาก็ใช้ภาพพายุ ฟ้าร้องและแผ่นดินไหว เพื่อแสดงถึงฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระองค์ ตรงนี้ก็เป็นการยกย่องสรรเสริญอีกวิธีหนึ่ง ถ้าคุณเฝ้ายกย่องสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ปัญหาของคุณมันก็จะหดเล็กลงนะครับ แต่ถ้าคุณเอาแต่สรรเสริญยกย่องปัญหา ว่าปัญหาของคุณมันช่างใหญ่โตซะจัง พระเจ้าในความคิดของคุณก็จะหดเล็กลงนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องสรรเสริญพระเจ้าให้บ่อยที่สุดนะครับ ไม่ใช่มัวเอาแต่สรรเสริญปัญหา ในข้อ 16 ถึง 19 แล้วพระเจ้าก็ยื่นพระหัตถ์ลงมาช่วยดาวิดและพาเขาไปในที่กว้างใหญ่ คือเมื่อคนทำแบบดาวิดแล้ว การอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นครับ คือพระเจ้าก็จะยื่นมือลงมาช่วย ในข้อ 20 ถึง 29 ดาวิดก็กล่าวว่า พระเจ้าทรงตอบแทนในความชอบธรรมของเขา และในข้อ 30 ถึง 45 ดาวิดก็กล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้เขามีชัยชนะ โดยประทานกำลังให้เอาชนะศัตรูได้ ในข้อ 46 ถึง 50 ดาวิดก็จบท้ายด้วยการสรรเสริญพระเจ้าที่ช่วยเขาให้รอดพ้นจากศัตรูนะครับ พี่น้องที่รักที่กล่าวมาผมก็สรุปย่อๆนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้รายละเอียดก็ไปเปิดอ่านเองได้นะครับ เพราะว่าบทนี้ค่อนข้างจะยาวมากเลยนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะแล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผม ผมก็รู้สึกสะดุดใจตรงข้อที่ 20 ถึง 21 นะครับ ที่ดาวิดกล่าวว่าพระเจ้าทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ทรงปูนบำเหน็จแก่ข้าพเจ้า เนื่องจากข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำบาปโดยหันออกไปจากทางของพระองค์ พี่น้องที่รักพระคัมภีร์ตอนนี้ดาวิดกำลังกล่าวว่าการที่พระเจ้าทรงตอบเขาการที่พระเจ้ายื่นมือมาช่วยเหลือเขาก็เป็นเพราะเขาเป็นคนชอบธรรม และพระเจ้าก็ปูนบำเหน็จให้เขาด้วยเนื่องจากเขาเป็นคนมือสะอาดเพราะเขารักษาบัญญัติของพระองค์เขาไม่ได้ทำบาป เมื่ออ่านถึงตรงนี้ผมก็เอาพระคัมภีร์ตอนนี้มาอธิษฐานขอเรมาพิเศษจากพระวิญญาณนะครับ เพราะมีบางอย่างรู้สึกสะกิดใจผม ผมถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า นี่ก็แสดงว่าเงื่อนไขที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานคือผมก็ต้องทำแบบดาวิดคือต้องไม่ทำบาปเลยต้องมือสะอาดรักษาธรรมบัญญัติของพระองค์อย่างเคร่งครัดให้ได้ซะก่อนแบบเดียวกับที่ดาวิดพูดใช่หรือไม่ แล้วพระเจ้าจึงจะตอบคำอธิษฐานและจะปูนบำเหน็จหรือจะอวยพรผม ผมต้องบริสุทธิ์ไม่ทำบาปเลยใช่ไหมครับเพราะว่าดาวิดพูดไว้แบบนี้ แล้วผมก็รออยู่ชั่วขณะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตอบผมโดยทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่5ข้อ8ที่กล่าวว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย โดยขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ในพันธสัญญาเดิม ทุกคนจะต้องทำแบบดาวิด คือจะต้องมือสะอาด และพยายามไม่ทำผิดกฎบัญญัติเพราะนี่เป็นเงื่อนไขที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานและจะปูนบำเหน็จให้ แต่ว่า สำหรับพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยแล้ว ดังนั้นพระเจ้า จึงไม่ได้ช่วยเจ้าหรือปูนบำเหน็จให้เจ้าเพราะเจ้าเป็นคนดีมือสะอาดและพยายามรักษากฎบัญญัติ ไม่ใช่ไปทำแบบดาวิดหรือทำแบบคนในพันธสัญญาเดิม เพราะในพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานและปูนบำเหน็จหรืออวยพรเจ้า ก็เพราะพระองค์รักเจ้า แม้ขณะที่เจ้ายังเป็นคนบาปอยู่เลยพระเจ้าก็ได้ยังส่งพระเยซูมาช่วยเจ้าแล้วโดยมารับโทษบาปแทนเจ้า พระเจ้าไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเจ้าจะต้องเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรี 100% ซะก่อนไม่ทำบาป 100% ซะก่อนแล้วพระองค์จึงจะช่วยและจึงจะอวยพรไม่ใช่อย่างนั้นแต่พระเจ้าช่วยเจ้าก็เพราะพระองค์รักเจ้า แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ถึง9ที่กล่าวว่า เพราะว่าซึ่งท่านทั้งหลายได้รับความรอดนั้นก็เป็นพระคุณโดยความเชื่อ มิใช่โดยตัวท่านเองกระทำแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า มิใช่เนื่องจากการกระทำเพื่อมิให้ใครคนหนึ่งคนใดอวดได้ แล้วพระองค์ก็สอนผมต่อว่า เจ้าได้รับความรอดเป็นเพราะพระคุณที่ให้เปล่าๆโดยความเชื่อของเจ้า เจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าก็ได้รับ ไม่ใช่เพราะเจ้ามีความประพฤติดีจึงได้รับ แต่เพราะเป็นของประทานจากพระเจ้าต่างหาก เป็นพระคุณ เพื่อเจ้าจะโอ้อวดความดีของตัวเองไม่ได้เลย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 16 ที่กล่าวว่า เหตุฉะนั้นให้เราทั้งหลายมีใจกล้าที่จะเข้าไปใกล้พระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและรับพระคุณที่จะช่วยเราในยามที่ต้องการ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หนุนใจผมอีกว่าสำหรับคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ อย่าหวาดกลัวพระเจ้า แต่ให้มีใจกล้าที่จะเข้ามาใกล้พระองค์และทูลขอพระเมตตา แล้วจะได้รับพระคุณเปล่าๆที่พระองค์จะช่วยในยามที่ต้องการ โอ้ my god พี่น้องที่รัก เมื่อได้รับเรมาหลายๆข้อนี้แล้ว ก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมากเลยนะครับ คือพี่น้องครับเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม คุณควรจะระวังให้มากๆนะครับ อย่าไปคิดแบบคนในยุคพันธสัญญาเดิมนะครับ คุณควรจะอธิษฐานขอเรมาพิเศษจากพระวิญญาณด้วย เพราะว่าตอนนี้คุณเป็นคนในยุคของพันธสัญญาใหม่แล้วนะครับ พระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อคุณเหมือนคนในพันธสัญญาเดิมแล้ว เพราะว่าคุณเกิดมาหลังจากที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูมาช่วยแล้ว แต่ว่าดาวิดเขาเกิดในไทม์ไลน์ช่วงที่พระเยซูยังไม่มานะครับ เขาจึงต้องพยายามรักษาบัญญัติให้ได้ด้วยกำลังตัวเอง เพราะถ้าเขารักษาไม่ได้ เขาก็จะไม่มีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน และก็ไม่มั่นใจว่าจะได้รับบำเหน็จหรือการอวยพรใดๆจากพระเจ้า ซึ่งนี่ก็เป็นกรอบความคิด mindset ของคนในยุคพันธสัญญาเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับคริสเตียนเราในพันธสัญญาใหม่ มีความแตกต่างกันมากนะครับ mindset ของเราคือเราไม่ได้มั่นใจในความดีความชอบธรรมของตัวเราเองนะครับ แต่เรามั่นใจในความชอบธรรมของใครครับ ก็ของพระเยซูไงล่ะครับ เพราะว่าพระองค์ได้รับโทษบาปของเราไปแล้วที่กางเขน และเราก็ได้รับความชอบธรรมของพระเยซูมาเป็นความชอบธรรมของเรา ในฮีบรูจึงเขียนไว้ว่าให้คริสเตียนเรามีใจกล้า ให้มีความมั่นใจในการเข้ามาใกล้พระที่นั่งของพระเจ้า และกล้าที่จะทูลขอพระเมตตา แล้วเราก็จะได้รับพระคุณเปล่าๆ ได้รับความช่วยเหลือตามที่เราต้องการนะครับ กุญแจของคนในพันธสัญญาเดิมคือ เขาจะต้องพยายามไม่ทำบาปให้ได้ 100% เขาจึงจะมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเขา แต่ว่ากุญแจของคนในพันธสัญญาใหม่แตกต่างกันนะครับ กุญแจของเราคือเรามั่นใจในการแลกเปลี่ยนที่กางเขนนะครับ เรามั่นใจว่าพระเยซูได้แลกเปลี่ยนรับบาปเราไปไว้ที่พระองค์แล้ว ที่กางเขนแล้วก็แลกเปลี่ยนให้ความชอบธรรมของพระองค์มาตกที่เราแทน เราจึงถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว ม่านในพระวิหารก็ฉีกขาดแล้วนะครับ เราจึงเข้ามาใกล้พระที่นั่งได้ และอธิษฐานทูลขอพระเมตตาความช่วยเหลือจากพระองค์ได้ โดยความเชื่อในพระคุณความรักของพระองค์นะครับ เราต้องมี mindset แบบนี้นะครับ ในการเข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้า ไม่ใช่ยังคงมี mindset แบบดาวิดซึ่งเป็นคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ พี่น้องครับถ้าขณะนี้คุณกำลังมีปัญหาอะไรที่จู่โจมเข้ามา ก็ให้คุณมีใจกล้าอธิษฐานขอพระเมตตาจากพระเจ้านะครับ ซึ่งพระองค์เป็นพระบิดาของคุณและผม แล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือโดยพระคุณที่ให้เปล่าๆนะครับ พระองค์ช่วยคุณเพราะรักและเมตตาคุณ เพราะว่าคุณอยู่ในพระเยซูคริสต์ มันไม่ใช่เพราะความดีเลิศประเสริฐศรีของคุณนะครับ คือถ้าคุณยังลังเลสงสัยว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานหรือไม่ คุณยังสงสัยในตัวเองว่าคุณดีพอหรือไม่ คุณคู่ควรหรือไม่ ที่พระเจ้าจะตอบ ก็ขอให้ปรับ mindset ใหม่นะครับ เมื่อคุณเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ คุณก็ถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว พระเจ้าจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนพ่อที่รักและเมตตาลูก ด้วยพระคุณของพระองค์นะครับ ยังจำได้ไหมครับ พระคุณคือการให้เปล่าๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรแลกเปลี่ยน มันก็เหมือนพ่อแม่ที่ทำอะไรให้คุณมากมายแบบเปล่าๆฟรีๆ โดยไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณ คุณไม่ได้เป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีซะก่อน แล้วพ่อแม่จึงจะช่วยคุณ จริงไหมครับ แต่พ่อแม่ช่วยคุณก็เพราะว่าคุณเป็นลูก และพ่อแม่รักคุณจึงช่วยคุณไงล่ะครับ นี่คือความหมายของคำว่าพระคุณนะครับ พระเจ้าพระบิดาก็เช่นกัน คือความเชื่อของคนในพันธสัญญาใหม่ จะต้องเป็นความเชื่อแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็จะรักพระเจ้ามากขึ้นเยอะเลย และคุณก็จะไม่อยากจะทำบาป ไม่อยากจะดื้อกับพระเจ้า แต่จะตอบสนองความรักของพระองค์กลับ โดยรักพระองค์กลับคืนไปไงล่ะครับ แล้วการเชื่อฟัง คุณก็จะเชื่อฟังอย่างเต็มใจ ไม่ใช่เชื่อฟังไปตามกฎบัญญัตินะครับ สรุปก็คือ คนในพันธสัญญาเดิมจะต้องรักษาธรรมบัญญัติและดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมให้ได้ซะก่อน แล้วพระเจ้าจึงจะตอบแทนความชอบธรรมของเขา ด้วยการช่วยเหลือและการอวยพร แบบที่ดาวิดกล่าวไว้ในตอนนี้ แต่ว่าคนในพันธสัญญาใหม่ ความชอบธรรมไม่ได้มาจากการกระทำของเรานะครับ แต่ว่ามาจากพระเยซูคริสต์ต่างหาก เมื่อเราเชื่อในพระเยซู เราจึงได้รับความชอบธรรมตามพระสัญญา นี่คือข่าวประเสริฐนะครับ ประเสริฐมากๆ และเราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้า จากความดีของเราเอง แต่จากพระคุณของพระองค์ต่างหากละครับ คนในพันธสัญญาเดิม เขาจะต้องเคร่งบัญญัติ มันก็เหมือนทุกๆคนที่เคร่งศาสนาบนโลกนี้นะครับ ดังนั้น คนในพันธสัญญาใหม่ จึงไม่ใช่การนับถือศาสนา แต่เป็นการมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบลูกกับพ่อนะครับ เรามาหาพระเจ้าแบบลูกกับพ่อ คือเข้ามาหาพระเจ้าได้เสมอ ไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะ เหลวแหลกขนาดไหน เราก็มาหาพระเจ้าได้ ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเยซู มันก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ในการที่จะมารับพระคุณความเมตตาจากพระเจ้า นี่คือจุดแตกต่างที่คุณควรจะอธิบายให้ชาวพุทธหรือศาสนาใดๆก็ตามบนโลกให้เข้าใจจุดนี้นะครับ แต่มาถึงตรงนี้ ผมก็มีความคิดหนึ่งแวบขึ้นมา ผมถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปว่า ถ้าเป็นแบบนี้คริสเตียนก็สนุกกับการทำบาปสิ เพราะทำบาปอะไรก็ไม่มีผลอะไร พระเจ้าก็ยังรักและก็ยังตอบคำอธิษฐาน ทำบาปแล้วพระเจ้าก็ยังปูนบำเหน็จและอวยพร เพราะพระองค์ทรงรักเราและมีพระคุณให้กับเราเสมอ ใช่หรือเปล่าครับพระองค์ แล้วผมก็สัมผัสได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยิ้มให้กับผมในวิญญาณจิตนะครับ ในคำถามนี้ของผม คือ พระองค์ก็ตอบโดยทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 2 ที่กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร เราจะอยู่ในบาปต่อไป เพื่อพระคุณจะได้เพิ่มพูนขึ้นหรือ ขออย่าให้เป็นเช่นนั้น พวกเราที่ตายต่อบาปแล้ว จะมีชีวิตอยู่ในบาปต่อไปได้อย่างไร แล้วพระองค์ก็เตือนสติผมนะครับ ท่านเปาโลกล่าวชัดเจนว่า คริสเตียนก็ไม่ควรจะใช้พระคุณของพระเจ้ามาเป็นข้ออ้างหรือมาเป็นใบเบิกทางในการที่จะทำบาป เพราะเราได้ตายต่อบาปแล้วนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 13 ที่กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายท่านได้รับเรียกให้มีเสรีภาพก็จริง แต่จงอย่าใช้เสรีภาพนั้นเพื่อปล่อยตัวตามเนื้อหนัง แต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรัก แล้วพระองค์ก็สอนผมต่อไปว่า ความรอดในพระเยซูเป็นเสรีภาพจากบาป มันไม่ใช่เสรีภาพที่จะทำบาป ไม่ใช่คิดว่ายังไงยังไงพระเจ้าก็รักเจ้าและมีพระคุณต่อเจ้า แล้วเจ้าก็ปล่อยตัวไปตามความปรารถนาชั่วของเนื้อหนัง มันไม่ใช่แบบนั้น โอ้ไอซีพี่น้อง ถึงตรงนี้พูดง่ายๆก็คือ คริสเตียนเราไม่ได้พยายามทำดีให้ได้ 100% เพื่อจะรอด แต่เรารอดแล้วโดยทางพระเยซู เราจึงตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยการทำดี มันกลับกันกับคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง2โครินธ์บทที่5ข้อ17ที่กล่าวว่า ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น แล้วพระองค์ก็สอนผมว่าการเป็นคริสเตียนไม่ใช่แค่สักแต่รับพระคุณอย่างเดียว แต่จะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยอมให้พระเจ้าก่อร่างสร้างตัวตนใหม่ขึ้นไม่ยึดติดกับตัวตนเก่าๆที่บาปอีกต่อไป แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1ยอห์นบทที่3ข้อ9ที่กล่าวว่า ผู้ที่บังเกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปเป็นนิสัย เพราะเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าดำรงอยู่ในเขา และเขาทำบาปไม่ได้เพราะเขาบังเกิดจากพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ขยายความให้ผมเก็ตมากขึ้นก็คือคนที่ได้รู้จักพระเจ้าและได้เข้าใจพระคุณของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแล้ว ได้ซาบซึ้งในความรักของพระองค์อย่างแท้จริงแล้วเขาก็จะไม่อยากจะทำบาปอีก มันไม่ใช่เพราะกฎบัญญัติบังคับแต่เป็นเพราะเขาเกิดความรักในพระเจ้าและอยากจะเชื่อฟังพระองค์โดยอัตโนมัติเพราะเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าอยู่ในเขาแล้ว เขาบังเกิดใหม่จากพระเจ้าแล้วนี่คือสภาพของคริสเตียนที่บังเกิดใหม่อย่างแท้จริงคือมีความรู้จักและเข้าใจพระคุณของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งซาบซึ้งในความรักของพระองค์อย่างแท้จริงก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ไอซีพี่น้องที่รัก คนในพันธสัญญาใหม่ มันไม่ใช่ว่าจะต้องพยายามที่จะบังคับตัวเองไม่ให้ทำบาปด้วยกำลังตัวเองเพื่อหวังว่าจะได้รับการยอมรับและการช่วยเหลือจากพระเจ้า ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับพี่น้อง ถ้าคุณยังมี mindset ยังคิดแบบนี้ คุณจะไม่มีวันได้รับอะไรจากพระเจ้าเลย เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะคุณไม่มีทางเลยที่จะทำตัวเองให้บริสุทธิ์ได้ 100% แค่คุณคิดลบนิดๆก็บาปแล้วนะครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าวันๆคุณมีความคิดตั้ง 60,000 กว่าความคิด ผุดขึ้นมาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะคิด แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใน 60,000 กว่าความคิดนั้นมันก็ผสมไปด้วยความคิดลบๆความคิดบาปๆอยู่มากมายโดยไม่รู้ตัว ซึ่งพระคัมภีร์ก็ถือว่าบาปแล้วแม้จะยังไม่ได้แสดงออกมาเป็นการกระทำนะครับ ดังนั้นมันจึงไม่มีทางเลยที่คุณจะบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวคุณเอง 100% แต่พระเจ้าประทานทางออกให้แก่เรา โดยมาทางพระเยซูคริสต์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนสติ เราก็สามารถที่จะสารภาพบาปกลับใจแล้วก็เริ่มต้นเดินใหม่นะครับ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้เรารู้ตัวนะครับว่าเรากำลังคิดลบคิดบาปอยู่ เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราก็รีบขอโทษพระเจ้ากลับใจใหม่นะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และในระหว่างที่คุณยังทำแบบนี้คือยังไม่บริสุทธิ์ 100% คุณก็ยังสามารถที่จะมั่นใจในการอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ ในฐานะลูกที่มาขอความเมตตาต่อพ่อ พระองค์ก็จะประทานพระคุณให้แก่คุณนะครับ ดังนั้นการดำเนินชีวิตคริสเตียนจึงเป็น วิถีที่เบาสบายมากๆนะครับ ถ้าคุณยังรู้สึกอึดอัดเคร่งเครียดกับการเป็นคริสเตียนก็แปลว่าคุณมี mindset ที่ผิดอยู่นะครับ คุณยังคิดแบบคนเคร่งศาสนา ซึ่ง มันจะทำให้คุณไม่มีความสุขในการเป็นคริสเตียนเลย แต่ว่าคุณต้องมาหาพระเจ้าด้วย mindset ใหม่ ก็คือคุณเป็นลูก พระองค์เป็นพ่อ และพระองค์มีพระคุณความเมตตาต่อคุณ เมื่อคุณผิดพลาดอะไรไป คุณกลับใจใหม่ แล้วก็หันมารับพระคุณการให้อภัยจากพ่อ แล้วก็เริ่มต้นเดินใหม่ได้ทุกครั้งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้สมดุล มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณสามารถที่จะทำบาปซ้ำๆอยู่ตลอดแล้วก็มาขอความเมตตาจากพ่อนะครับ คือพระเจ้าเป็นพ่อในสวรรค์ที่รักเรา พระองค์ก็จะตีสอนฝึกวินัยเราด้วยความรักนะครับ เพื่อให้เรา กลับใจแล้วก็ดำเนินชีวิตใหม่ที่สมกับการเป็นลูกของพระองค์ ดังนั้นคนในพันธสัญญาใหม่ คืออย่าเอาความมั่นใจในความดีเลิศประเสริฐศรีของตัวเอง มาเรียกร้องให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานคุณหรืออวยพรคุณ แต่ให้เอาความถ่อมใจยอมรับว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วยพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ ในฐานะลูกที่ต้องการความช่วยเหลือจากพ่อนะครับ คุณต้องมาหาพระเจ้าด้วยท่าทีแบบนี้นะครับ แล้วคุณจึงจะได้เห็นการอัศจรรย์จากพระคุณความเมตตาของพระบิดา และถ้าคุณรู้สึกฟ้องผิดอะไร ซึ่งอาจจะเป็นบาปรายวันที่เกิดจากเนื้อหนังตัวตนเก่านิสัยเก่าของคุณ ก็อย่าเฝ้าตำหนิตัวเองจนคับข้องใจแล้วก็เคร่งเครียด แต่ให้คุณ นำมาสารภาพแล้วก็กลับใจใหม่นะครับ แล้วก็ทูลขอพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยให้คุณเดินใหม่ได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันตลอดไป แล้วคุณจะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณภายในเองนะครับ จากนั้นก็ให้คุณมีใจกล้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างมั่นใจ ไม่ใช่ในฐานะของคนดีเลิศประเสริฐศรีแต่ในฐานะของลูกที่มาขอต่อพ่อนะครับ แล้วคุณก็ดำเนินชีวิตโดยมีพระวิญญาณเป็นผู้นำทางในคุณให้คุณก้าว หน้าต่อไปในทุกๆก้าว ทำแบบนี้คุณก็จะไม่เป็นคริสเตียนเคร่งศาสนา และก็ไม่เป็นคริสเตียนเนื้อหนังด้วย อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ มาร่วมสนุกกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณได้รับเรมาอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานช่วยเหลือคุณ เพราะความชอบธรรมเพราะคุณมือสะอาดและคุณพยายามรักษาบัญญัติ ของพระองค์ใช่หรือเปล่า หรือว่าพระองค์ตอบเพราะตัวพระองค์เองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพฤติกรรมของคุณ พระองค์ตอบช่วยคุณเพราะพระคุณความรักความเมตตาที่มีต่อคุณใช่หรือไม่ คุณคิดว่า คุณจะต้องบริสุทธิ์ชอบธรรมให้ได้ 100% ซะก่อน พระเจ้าจึงจะยอมรับและอวยพรคุณ คุณคิดแบบนี้หรือเปล่า หรือคุณคิดว่า คุณบริสุทธิ์ชอบธรรม 100% แล้ว โดยความเชื่อที่คุณมีต่อพระเยซู คุณเชื่อในกางเขนที่พระเยซูได้แลกเปลี่ยนให้คุณมีความชอบธรรมแล้ว คุณมั่นใจหรือยังว่า คุณถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว โดยความชอบธรรมของพระเยซู ที่ได้แลกเปลี่ยนบนกางเขนมาให้แก่คุณ ทำให้พระเจ้านับว่าคุณโอเคชอบธรรมแล้วทำให้พระเจ้ายอมรับคุณแล้ว คุณกำลังคิด แบบคนในพันธสัญญาใหม่แบบนี้ หรือคุณยังคิดแบบคนในพันธสัญญาเดิมอยู่ ขณะนี้ เข้าเฝ้าพระเจ้าในวันนี้ ขอให้คุณหยุดและอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณได้รับรู้ว่า คุณเป็นคนอย่างไรครับ คุณมาหาพระเจ้าด้วยความรู้สึกว่า คุณเป็นลูกสุดที่รักของพระองค์หรือเปล่า หรือคุณคิดว่าคุณยังไม่ดีพอ คุณยังไม่คู่ควรที่พระองค์จะรักและมีเมตตาต่อคุณ ถ้าคุณเกิดความรู้สึกฟ้องผิดในใจ ด้วยความบาปบางอย่าง จนคุณไม่กล้าที่จะเข้าใกล้พระเจ้า ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยคุณหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะอวยพรคุณไหม ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณจะทำอย่างไร และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมีส่วนช่วยคุณในเรื่องอะไรบ้าง ให้คุณถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ดีเลิศ แล้วชีวิตคุณก็จะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย คุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ